ก็ <coughs> เราอย่างที่เมื่อกี้ท่านเอกอัครราชทูตได้ได้ ว่าพูดไปแล้วว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญของของของทุกประเทศ โดยเฉพาะการศึกษาทางด้าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ซึ่งอย่างที่เราก็เห็นในข่าว มาตลอดว่าคะแนนทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โดยผลการประเมินพิซซ่า ของประเทศไทย ตกต่ำมาโดยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา งั้นแนวทางในการที่จะ พัฒนาความสามารถของนักเรียนในการเรียนรู้คณิตศาสตร์จากทั่วโลก ไม่ว่าจะจากประเทศญี่ปุ่นเองที่เราดำเนินการมา ยี่สิบ กว่าปี รวมทั้งของประเทศรัสเซีย ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ที่สำคัญมากที่อย่างกรณีที่เราทำ festival ครั้งนี้อย่างเราไม่ได้เน้นการแข่งขันในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ตัดสินแพ้ชนะ แต่ให้นักเรียนได้แก้ปัญหาจำนวนไม่มาก ห้าหก ข้อ แต่ท้าทายความสามารถของนักเรียน และให้นักเรียนรู้สึกชอบคณิตศาสตร์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่งานนี้ สำคัญมากก็คือทำอย่างไรแนวคิดคณิตศาสตร์แบบของรัสเซียซึ่งต้องการให้คนชอบชอบคณิตศาสตร์ นะอยู่กับคณิตศาสตร์ แก้ปัญหาคณิตศาสตร์นานๆก็ได้ไม่ต้องรู้สึกล้มเหลวเนี่ย เราจะทำยังไงถึงจะขยายแนวคิดนี้งั้นเราจัด Math Festival มา ห้า ครั้ง แล้วก็เพิ่งได้ได้รับทราบอย่างเมื่อกี้ที่ท่านเอกอัครราชทูตบอกว่ามี <coughs> ดำริ ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าได้มีการจัด Round Table ของ Thailand รัสเซียมาสองครั้งแล้ว ครั้งที่สามเนี่ยจะมีการจัดขึ้นที่ที่ประเทศไทยที่ภูเก็ตในเดือนมิถุนา ปีหน้า งั้นกิจกรรม Math Festival ห้า ครั้งนี้ก็จะถูกนำเสนอใน Thailand Russia Round Table ในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาอย่างที่ท่านรองอธิการมนชัยได้ได้พูดไปเมื่อก็อันนี้ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพราะทางเมื่อกี้ท่านเอกอัครราชทูตก็ได้พูดถึงความสำคัญของการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมีส่วนในการที่จะขยายผล Math Festival ไปยังโรงเรียนกลุ่มต่างๆ ผมก็ได้คุยกับทางท่านดรโกศลเพชรสุวรรณว่าเราจะสนับสนุน คณิตศาสตร์ของโรงเรียนกลุ่มจุฬาภรณ์ทั้ง สิบสอง โรงเรียน แล้วเราก็อาจจะนำแนวคิดเรื่อง Math Festival จากทางรัสเซียเข้าไปขยายผลในกลุ่มโรงเรียนต่างๆต่อไปด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ